สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ บริษัทสารสินไทยทัศน์ เบนซ์ทองหล่อ ธนาคารออมสิน เสนอ ช่วยคิดช่วยทำโดย เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะแบล็คโฮล องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มหาวิทยาลัยแห่งโลกอาชีพ
นายกรัฐมนตรีพร้อมต่อยอดโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคให้ครอบคลุมและมีประสิทธิภาพสำหรับคนไทยทุกคน ระบุอยากเห็นโครงการหนึ่งแพทย์หนึ่งตำบลกลับมาใหม่ สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่มีคำสั่งย้ายเภสัชกรสองคนของโรงพยาบาลดอยหล่อและโรงพยาบาลฮอดฐานพัวพันกับซองยาแก้ไข้ผสมสารซูโดอีเฟดรีนหลายแสนเม็ดที่กองขยะในอำเภอสันกำแพงบขส.ตรึงราคาค่าโดยสารถึงช่วงหลังสงกรานต์พร้อมเตรียมจัดทำรายละเอียดต้นทุนเสนอคณะกรรมการควบคุมขนส่งทางบกกลางในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนขณะที่ชมรมผู้ประกอบการรถสองแถวกทมเตรียมร้องศาลปกครองขอความเป็นธรรมเนื่องจากแบกรับภาระต้นทุนที่สูงขึ้นไม่ไหว ดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมเดือนกุมภาพันธ์แต่ระดับ หนึ่งร้อย ครั้งแรกในรอบ หก เดือนหลังยอดคำสั่งซื้อกลับมาเพราะโรงงานเริ่มฟื้นตัว มือปืนกราดยิงหน้าโรงเรียนยิวที่เมืองตูลูสของฝรั่งเศสกระโดดหน้าต่างแฟลตที่พักหนีตำรวจตกลงมาเสียชีวิตขณะตำรวจพังประตูบุกเข้าไปจับกุมหลังปิดล้อมนานกว่า สามสิบ ชั่วโมง
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำในเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ เรื่องปัญหาของการถือครองที่ดินของชาวต่างชาติตอนนี้กำลังเป็นประเด็นที่หลายๆคนกำลังจับตามองนะคะ อีกหน่อยลูกหลานของเราจะมีที่อยู่อาศัยในนามของคนไทยหรือเปล่านั้นเป็นประเด็นที่เราต้องมานั่งช่วยคิดช่วยทำกันเหมือนกัน ไปชมรายงานพิเศษชิ้นนี้กันก่อนเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันช่วงหน้าค่ะ
กรณีชาวต่างชาติถือครองที่ดินในประเทศไทยเป็นที่รับรู้กันมานานแล้ว ทั้งการถือครองเพื่ออยู่อาศัย เพื่อทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่เพื่อการเกษตร ทั้งที่ประเทศไทยมีกฎหมายควบคุมการถือครองที่ดินของคนต่างด้าว แต่กฎหมายดังกล่าวกลับมีช่องโหว่ช่องว่าง ให้ชาวต่างชาติหลบเลี่ยงเข้ามาใช้ประโยชน์จากที่ดินของไทยได้อย่างสะดวก โดยเฉพาะที่ดินแถบชายทะเล การถือครองที่ดินของชาวต่างชาติเข้ามาในหลายรูปแบบ เช่นการสมรสกับคนไทย หรือตั้งบริษัทไทยแล้วไปแปลงสภาพภายหลัง แม้ว่ากฎหมายจะกำหนดให้ชาวต่างชาติถือหุ้นได้ไม่เกินร้อยละสี่สิบเก้า แต่ในทางปฏิบัติกลับพบว่าจำนวนหุ้นอีกร้อยละห้าสิบเอ็ดที่เหลือกลายเป็นการถือครองในรูปแบบของนอมินี ปัญหาดังกล่าวจะส่งผลกระทบรุนแรงยิ่งขึ้น เมื่อไทยต้องเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอีก สาม ปีข้างหน้า เพราะการเปิดเสรีเศรษฐกิจเพื่อกระตุ้นการลงทุนในภูมิภาค อาจกลายเป็นช่องว่างให้เกิดกระบวนการนิติกรรมอำพรางของชาวต่างชาติ เพื่อเข้ามาถือครองที่ดินในไทยมากขึ้น ปัญหาดังกล่าวจะมีแนวทางในการป้องกันและแก้ไขอย่างไร ติดตามในรายการช่วยคิดช่วยทำช่วงต่อไปค่ะ
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่ สองล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย ที่เบนซ์ทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันละครับ
วันนี้เราพร้อมจะก้าวไปสู่อนาคตด้วย พี อี เอ Smart Grid โครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะที่จะเปลี่ยนให้ชีวิตยกระดับขึ้น ให้เรามีพลังงานไฟฟ้าสะอาดใช้ เปลี่ยนให้ทุกชุมชนสู่โลกแห่งอนาคต ให้ทุกจังหวะชีวิตสว่างไสวกว่าเดิม พี อี เอ Smart Grid การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สำหรับธกสรางวัลแห่งความภาคภูมิ คือการได้น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินตาม รางวัลแห่งชีวิต คือการได้เห็นเกษตรกรไทยมีความสุขอยู่อย่างพอเพียง รางวัลแห่งความสำเร็จ คือการได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดผลงานตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ธกส ขอตามรอยพ่อเพื่อให้ทุกชุมชนมีความสุขที่ยั่งยืนตลอดไป
ช่อง สาม บี อี ซี Tero Entertainment ขอเชิญชมการถ่ายทอดการประกวด Miss Thailand World สองพันสิบสอง เสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ขอเชิญพี่น้องชาวปลวกแดงชมคอนเสิร์ตทีวีสามสัญจร พบปอทฤษฎีเปาวลีพรพิมลและศิลปินดาราช่อง สาม อีกมากมาย ศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ณลาน ซี เค พลาซ่า อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาหอมปิดทองจากเวชพงศ์โอสถ องค์การเภสัชกรรมรับผิดชอบชีวิตผลิตยาคุณภาพ เก้าสิบเก้า ปีธนาคารออมสินเติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
ที่ประชุมคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญยังคงหาข้อสรุปเกี่ยวกับที่มาและจำนวนสสรไม่ได้ทำให้ต้องเลื่อนการพิจารณาในประเด็นนี้ออกไป ตำรวจนครบาลจับเครือข่ายยาบ้ารายใหญ่ย่านลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีพร้อมของกลางยาบ้า หนึ่งล้านสองแสนเม็ดยาไอซ์ ยี่สิบ กิโลกรัม บี ที เอส สั่งย้ายรปภ.ทำร้ายผู้โดยสารชาวต่างชาติขณะที่ตำรวจเรียกคู่กรณีเข้าให้ปากคำพร้อมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายแก่รปภ.กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนพายุฤดูร้อนในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มีนาคมโดยจะเริ่มในภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานครและเขตปริมณฑลจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไปผู้นำพม่าเยือนกัมพูชาเพื่อขอความสนับสนุนการส่งผู้สังเกตการณ์ก่อนการเลือกตั้งซ่อม หนึ่ง เมษายนนี้
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันกับประเด็นปัญหา ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่งที่คนไทยควรจะต้องตระหนักแล้วก็หันมาช่วยคิดช่วยทำกันนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการถือครองที่ดินของคนต่างชาติท่านผู้ชมจะรู้สึกอย่างไร ถ้าวันหนึ่งเราผ่านที่หนึ่งที่เราเคยผ่านเป็นประจำตั้งแต่เล็กจนโต แล้ววันหนึ่งเขาเขียนป้ายปักเอาไว้ว่า เขตพื้นที่นี้ห้ามคนไทยผ่าน ถามความรู้สึกท่านท่านรู้สึกอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาช่วยคิดช่วยทำกันเรื่องนี้นะคะ กับอาจารย์รองศาสตราจารย์สิริพรสัจจานันท์ท่านเป็นอาจารย์อยู่ภาควิชาสาขาเศรษฐศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชและวันนี้เราได้รับเกียรติจากพ่อรองข้อมูลคดีสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
รองค่ะ
ค่ะ
ครับ
เรียนเชิญพ่อรองมาเพราะว่าถือว่าเป็นศิลปินอาวุโสผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะถือว่าเป็นตัวแทนของคนไทยคนหนึ่งแหละ
ครับ ครับ
ที่อยู่ในแผ่นดินเกิดมา
ค่ะ
ยาวนานนะคะพ่อค่ะ
ครับ
พ่อเห็นความเปลี่ยนแปลงบ้างไหมในเรื่องของ เอ่อทางด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านช่องห้องหออะไรต่างๆที่เกิดขึ้นปัจจุบัน
อืม คือต้องบอกว่า ตัวผมเองเนี่ยญาติพี่น้องอยู่ต่างจังหวัดเยอะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างภรรยายายทุมเองเนี่ยเขาก็มีญาติพี่น้องอยู่ที่บริเวณที่ถิ่นเกิดเขาอะนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ฉะเชิงเทรามินบุรีหนองจอกอะไรเนี่ยหมดไปหมด
อืมค่ะ
ผมก็เคยห่วงว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราเห็นคุณพ่อคุณแม่เขาปู่ย่าตายายเขา ปลูกข้าว
ค่ะ
ทำนาวันหนึ่งก็มีนายทุนไปกว้านซื้อกว้านซื้อ นี่นายทุนคนไทยนะ
อ่าค่ะ
กว้านซื้อทำสนามกอล์ฟ
อ่า
ทำบ้านจัดสรรเราก็เคยถามเขาว่า แล้ววันหนึ่งพวกเธออยู่ที่ไหนเนี่ยทุม ลูกๆหลานๆเธออยู่ที่ไหนตอนนั้นยังไม่มีไปในต่างชาตินะ
เออค่ะ อ่าเยอะค่ะ
อ่าเราก็เริ่มห่วงตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว
เออ
พอมาถึงปัจจุบันเนี่ยเรามารู้ข่าวว่ามีต่างชาติเข้ามาถือครองที่ดินไทย
ค่ะ
คนละเป็นร้อยร้อยล้านไอ้ร้อยร้อยไร่ร้อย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 ล้านไร่
ค่ะพ่อ ค่ะ
ถามว่ามันมันจะไม่ห่วงได้ยังไง
ใช่ไหมคะ
แล้วต่อไปลูกหลานเหลนโหลนของคนไทยจะอาศัยอยู่ที่ไหนก็อย่างที่คุยกับท่านอาจารย์เมื่อกี้ว่า
ค่ะ ค่ะ
อ๋อแต่ไม่เป็นไรหรอกสักวันหนึ่งเมื่อคุณขายไปขายไปสุดท้ายคุณก็อยู่ในในในบริเวณที่ที่เกิดแต่ถิ่นเกิดแต่อาศัยวัดนะ
ค่ะ
แล้วก็เดินพาลูกเต้าไปดูหลานไปดูว่านี่ตรงนี้เมื่อก่อนที่ของเรานะลูกนะเนี่ยเนี่ย
โถ แล้วมันรันทดใจ
มันรันทดไง
แค่ไหนไป
ค่ะ
อืม
อยู่รวมกันในศาลาเดียวกันหมดเพราะที่เราให้คนอื่นเข้าไปหมดละ
ใช่ไง แต่มันสะดวกนะพอตายก็ขึ้นเมรุเลยไง
<laughs> นี่พูดขำๆจริงๆขำไม่ออกนะเกิด
มันขำไม่ออก
ค่ะ
ขึ้นจริงๆมันขำไม่ออก
หรอก
ค่ะ
ใช่ไหมคะพ่ออาจารย์คะอาจารย์เห็นบอกอาจารย์ทำงานวิจัยให้สกวอยู่เกี่ยวกับการถือครองที่ดินของคนต่างชาติประเด็นปัญหามันอยู่ตรงไหนคะอาจารย์คะตอนนี้
ค่ะ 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 ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นประเด็นปัญหาเนี่ย มันก็อยู่ที่คนไทยเราด้วยกันเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องของสำนักงานทนายความนะคะซึ่งเอ่อเข้ามาชี้ช่องต่างๆ
อ่า ค่ะ โอ้
ที่ให้คนต่างชาติเนี่ยที่จะมาเอ่อมีสิทธิ์ได้
ฮุบที่ดิน
อืม
นะคะว่าเอาช่องอย่างนี้สิว่าเอ่อเนื่องจากว่ากฎหมายเราเนี่ย
อืม
อืม
บอกว่าผู้ที่จะถือครองที่ดินเนี่ยต้องเป็นคนไทย
ค่ะ
หรือบริษัทไทยก็ได้นะคะแต่ต้องเป็นสัญชาติไทยทีนี้เนี่ยความนิติบุคคลไทยหรือบริษัทไทยเนี่ยมันก็มีกฎหมายว่าถ้ามีผู้คนไทยถือหุ้นเนี่ยเกินกว่ากึ่งหนึ่งเรียกว่า
ค่ะ เกินห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ด
เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบ
เปอร์เซ็นต์
อ่าห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เอ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือเป็นบริษัทไทย
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็จะมีบริษัทต่างชาติละถือหุ้นอาจจะสัก สาม สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง
ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเขาก็อาจจะไป
พวกนอมินี
เอ่อนอมินีทั้งหลายแหละลูกจ้างในบริษัทหรือใครต่อใครเนี่ย
อ่า ค่ะ
นะคะเอ่อมาถือเพื่อให้ได้เอ่อคนไทยสัดส่วนเกินกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
อ่า
ปั๊บเนี่ยเขาก็จะได้เป็นนิติบุคคลสัญชาติไทยพอเป็นสัญชาติไทยแล้วเขาก็มีสิทธิ์ถือครองที่ดินเหมือนอย่างเราร้อยไร่พันไร่อะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เนี่ยคิดว่ามันเป็นช่องใหญ่ที่ทำให้
ค่ะ อ่า ค่ะ
อืม
เราสูญเสียที่ดินซึ่งถือว่าเป็นการสูญเสียอธิปไตยของประเทศเหมือนกันนะคะในความคิดค่ะ
อืม นี่แหละเสียดินแดนมัว
ค่ะ
ใช่สิไงใช่
แต่ไปห่วงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จริงๆภูมิภาคต่างๆนี่มีจังหวัดอะไรบ้างที่เสียเยอะๆคะ
ใช่ ก็โอ้โหเอา และเยอะแน่ๆเลยคือเนี่ยฉะเชิงเทรา
โอ้นี่อันนี้พ่อประสบการณ์ตรง
อืม
แน่แน่นอนนอน
เลย
ประสบการณ์ตรงค่ะอืม
ฉะเชิงเทราเนี่ยหมดเวลานี้ไปเป็นของไต้หวันเป็นของ
เออ
อืม
ญี่ปุ่น
ค่ะ
อืม
และสักวันนะคุณเดินผ่านไปหมู่บ้านญี่ปุ่น
เออ
อืม
หมู่บ้านไต้หวันมันคืออะไร
ค่ะ
อ่า
อันนี้ฉะเชิงเทรา
อ่าฮะ
ค่ะ
งานวิจัยบอกว่าอีกหลายจังหวัดใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ
ระยองอีกอ่ะอ่ะ
อ่าระยองระยองนี่เป็นนักอุตสาหกรรม
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
เออ
คือที่พื้นที่ศึกษาของงานวิจัยเนี่ยก็จะมีที่ภูเก็ต
ภูเก็ตโหทั้ง
ภูเก็ตเนี่ย
อืม
เกาะ
จะเห็นว่าที่ดินริมทะเลเนี่ยนะคะ
เออ ฮะ
ค่ะ
โอ้ เอ่อแต่ว่าอาจจะพูดในในในเชิงกฎหมายไอ้ไอ้โฉนดเนี่ยมันอาจจะยังเป็นของคนไทยอยู่แ
ค่ะ
ครับ
ต่จริงๆเขาเป็นที่รู้กันนะคะว่า
เป็นของต่างชาติ
ส่วนส่วนใหญ่แต่อาจจะบอกเปอร์เซ็นต์ได้ได้ไม่ชัดแต่ว่าพอไปจับตรงไหนปั๊บเนี่ยเราก็จะรู้เลยทั้งนั้นเลยนะคะ
ทั้งนั้นเลยนะครับ
คิดดูคนไทยไม่มีสิทธิ์เที่ยวภูเก็ต
ไม่ไม่มีสิทธิ์
หรือถ้าเที่ยวก็ต้องเสียตังค์แพงนี่มัน
นะคะ แพงมาก
ถ้าคุณจะจะจะลงไป
ประเทศไทยเนี่ย
นะคะ
ใช่ไหมคะ
ดูทะเลคุณก็ยืนอยู่บนภูเขาแล้วมองลงไป
ค่ะ
<laughs> ไม่มีสิทธิ์อยู่ริมทะเล
เพราะ
ค่ะ
ไม่มีเพราะคุณเดินผ่านไม่ได้ที่ของเขาอ่ะ
อืมอืม
อ่า
ทั้งทั้งที่แผ่นดินไทยอ่ะ
นั่น
ค่ะ
แต่เขาไม่ให้คุณผ่านมัน
น่ะสิคะ
อืม
คืออะไรอ่ะ
มันคืออะไร
นะคะ
ภูเก็ตนี่เห็นชัดเจนอืม
เห็นชัดเจนก็อย่างไปดูโรงแรมแห่งหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าแม้กระทั่งจะตัดต้นไม้สักต้นหนึ่งเนี่ยจะต้องเอ่อ
ค่ะ
ติดต่อไปกับต่างชาติอะว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาต
นายฝรั่ง อ่า
อืม
นะคะบนที่ดินของคนไทยนะคะที่ดิน
อ่าจังหวัดอะไรอีกคะ
สมุยเนี่ยก็น่าจะมีเยอะเพราะว่าเท่า
อ่า
ทางใต้เยอะ
เท่าที่สำรวจเนี่ยคนต่างชาติจะชอบเข้ามาลงทุนในที่ดินประเภทชายทะเลเป็นหลักนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็จะมีสมุยพะงัน ประจวบ พัทยา
อ่า
ภูเก็ตอะไรพวกนี้
ค่ะค่ะ
นะคะอันนั้นก็คือ ลงทุนโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทที่พักต่างๆส่วนอุตสาหกรรมเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่ากฎหมายของเราเนี่ยมัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
มีพระพระราชบัญญัติส่งเสริมการลงทุนเนี่ยที่จะเปิดช่องให้เขาอยู่อันนั้นอันนั้นส่วนนั้นเนี่ยถ้าถูกต้องตามกฎหมายอย่างนั้นก็คิดว่ารัฐควบคุมจัดการได้เพราะว่ามันจะมีว่าถ้าคุณเลิกใช้ประโยชน์เลิกผลิตแล้วคุณต้องโอนที่ตรงนี้มาให้คนไทยอย่างนั้นอาจจะไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือที่ครอบครองทั่วๆไปแล้วก็
อ๋อ ค่ะค่ะ อืมอืม ค่ะ ค่ะ
อืม
ใช้ระบบนอมินีเข้าไปถืออย่างนี้ค่ะที่น่าเป็นห่วง
เห็นบอกเชียงใหม่ก็เยอะมาก
เชียงใหม่ก็เยอะนะคะ
เยอะครับเยอะ
มี
ค่ะ
เยอะ
หมู่บ้านอะไรสแกนดิเนเวีย
ค่ะ
อ่าฮะฮะ
มีหมู่ตอนนี้กำลังมีหมู่บ้านญี่ปุ่นแถวเขาใหญ่ก็เริ่มมาแล้วนะคะจะทำเป็นโฮมสเตย์เป็นร้อยร้อยไร่
ค่ะ มาแล้วนะคะค่ะ อ่า ค่ะ
เอ่อแถวพะเยาแถว โอ้โห
ตอนนี้กระจายไปทั่ว
เยอะ
กระจายไปทั่วต้องอีกหน่อยเพราะเราคนไทยเราจะไปซุกหัวนอนกันที่ไหนดีพ่อ
นะคะ
มันก็ลำบากนะผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องมาปลูกจิตสำนึกของข้าราชการไทย
อ่า อืมอืม
หรือคนไทยบางคนที่เห็นแก่ผลประโยชน์ให้มีจิตสำนึกแห่งความเป็นไทยให้มากขึ้นกว่าเดิม
อืม
อืมอืมค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราจะกลับมาคุยเรื่องนี้กันเพราะว่าเดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
ยิ่งจะเปิดเป็นประชาคมอาเซียนโอ้โห
ค่ะ
โอ้โห
คราวนี้ล่ะ
ค่ะค่ะ
หนาวเลยค่ะพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับธกสรางวัลแห่งความภาคภูมิคือการได้น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาดำเนินตาม รางวัลแห่งชีวิตคือการได้เห็นเกษตรกรไทยมีความสุขอยู่อย่างพอเพียง รางวัลแห่งความสำเร็จคือการได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดผลงานตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ธกสขอตามรอยพ่อเพื่อให้ทุกชุมชนมีความสุขที่ยั่งยืนตลอดไป
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
อยากรักแม่ไม้อยากปลอบใจคนดี
คู่แข่งของพี่สุเมธได้แก่คุณ
ข่าวด่วน ปอปุญญวีจากรายการแจ๋วมาร่วมรายการก่อนบ่ายคลายเครียด จบข่าว ก่อนบ่ายคลายเครียด
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาแก้ไออาปาเช่ สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่ เก้าสิบเก้า ปีธนาคารออมสินเติบโตคู่เศรษฐกิจและสังคมไทย
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันนะคะท่านอาจารย์สิริพรกับพ่อรองยังอยู่กับเราช่วยคิดช่วยทำกันเรื่องของ <laughs> ช่วยกันมาคิดหน่อยเถอะว่าเราจะทำยังไงดีเรื่องที่ดินที่กำลังจะสูญเสียไปเรื่อยๆที่ดินมันงอกใหม่ไม่ได้นะคะ
อืม
ส่วนสำคัญเมื่อสักครู่พ่อรองพูดถึงว่าจิตสำนึก
อือฮึ
ผู้หญิงไทยเองก็มีส่วนวันนี้ก็เลยบอกขออนุญาตประชาสัมพันธ์กสนเชิญชวนผู้หญิงไทยค่ะเข้าร่วมเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีซึ่งตอนนี้ทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญนะคะแล้วก็เป็นนโยบายเร่งด่วนที่รัฐบาลจัดขึ้นมาครั้งนี้ในคณะผู้เข้าประกวด Miss Thailand World สองพันสิบสอง เนี่ยสามสิบกว่าคนค่ะเข้ามาลงทะเบียนเป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาสตรีด้วยใครสนใจสมัครที่รายละเอียดอยู่หน้าจออ่ะขึ้นหน้าจอให้หน่อยละกันนะคะจะมาเป็นสมาชิกพัฒนาบทบาทสตรีเขาบอกว่างานวิจัยอาจารย์สำคัญคือผู้หญิงเราส่วนหนึ่งก็คือไปยอมให้ต่าง
แต่งงาน
ค่ะ
ชาติเขา
ค่ะ
มาถือครอง
อืม
ค่ะค่ะ
ที่ดินด้วยการสมรส
อ่า
อืม
คือ คือบางส่วนก็อาจจะสมรสจริง แล้วก็ เอ่อ อันนั้นก็เราก็อาจจะไปห้ามสิทธิอะไรนั้นไม่ได้
อ่านั้นเป็นครอบครัวนั้น
อืมใช่ใช่
นะคะเป็น
ก็ยัง
ใช่
ครอบครัว แต่เพียงแต่ว่ามันบางส่วนประเภทรับจ้างอะไรทำนองนี้นะคะ
เข้าใจได้ โอ้โห
อืม
เพื่อให้ต่างชาติคนนั้นเนี่ย เอ่อ แล้วก็ถือ ถือครอง เอ่อ แทน เอ่อ โดยจะมีการคล้ายๆว่าโอนลอยอะไรกันอยู่เพื่อ เพื่อ
อ๋อ
เพื่อกันว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจะเบี้ยวอะไรทำนองนี้นะคะก็
ค่ะค่ะ
ก็จะเห็นได้ และอีกลักษณะหนึ่งเนี่ยที่เห็น ที่เท่าที่เห็นทำกันในพื้นที่เนี่ย เอ่อ โดยเฉพาะทาง ทางเหนือเชียงใหม่เนี่ย อย่างเช่นว่า เอ่อ สิทธิทำกิน
อ่า
อืม
นะคะ อาจจะเอ่อ
ค่ะค่ะ
สิทธิ เอ่อ
อยู่อาศัย
อะไรนะคะ อะไรอะไร อะไรทำนองเนี้ยนะคะเอ่อ
ทำนองนั้นอะค่ะ
เอ่อ ก็จะมีการเซ็นอย่างนี้ให้กับต่างชาติ
อือหือ
นะคะ อันนี้ก็ เอ่อ ก็มีเท่า เอ่อ ที่พบนะคะ
ค่ะเมื่อกี้พ่อรองพูดเอาไว้บอกว่าสิ่งสำคัญเราต้องช่วยกันสร้างจิตสำนึกใช่
ค่ะ
ถูกต้องครับเพราะว่าเวลาเนี้ยคนละคนต้องบอกว่าเราไม่ได้ว่าทุกคนเสมอไป
ไหมคะ อืม ค่ะ
แต่เราพูดถึงว่าไอ้พวกที่เห็นแก่ผลประโยชน์เนี่ยอย่างคนบางคนที่ผมรู้จักเนี่ยวันดีคืนดีมันรวยขึ้นมามันขับเฟอร์รารี่ผมตกใจมากเฮ้ยเองขับได้ยังไงก็เองเมื่อก่อนเองเคยเป็นช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์อ่ะ
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
ปรากฏมันมีที่ที่พัทยา
ค่ะ
ที่แถวระยองเยอะแยะไปหมด
อ่า
คือคนบอกมันรวย
ค่ะ
ผมก็เป็นคนที่ ไม่ใช่เรื่องอะสอดรู้สอดเห็นอะอยากรู้
<laughs>
มันรวยได้ยังไงคือเราอยากรู้ไงเราเราจะได้เออมันมีวิธีทำกินยังไงเราจะได้ทำบ้าง
ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่พอรู้ไปรู้ไปบอกมึงทรยศต่อชาติดีว่ะ
อืม
มันฟอกเงินไง
อ๋อฟอกเงินเลย
ฟอกเงิน
อืม
ค่ะพ่อ
คือมีพวกฝรั่ง
ค่ะ
พวกเยอรมันพวกอะไรเข้ามา
อืม
ค่ะ
เอาเงินมาให้มันนั่น
อ่า
ซื้อที่ดินซื้อที่ดินซื้อที่ดินแต่เราก็ไม่รู้ว่าอย่างที่ท่านอาจารย์พูดอะว่ามันมีการโอนลอยแล้วมีอะไร
อื ม
อ่า
ทำอะไรว่านิติกรรมอะไรกันไหมหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไง
อืม
ค่ะนี่หนักหนัก
ค่ะ ค่ะ
หนักนะ
เหมือนเป็นอาชญากร
ค่ะ
ถูกต้องถูก
ใช่ค่ะถูกต้อง
นะนี่คือ
ต้อง
เลยค่ะค่ะ
อาชญากรอย่างหนึ่งถูก
มันปล้น
ค่ะ
ไหมคะอาจารย์
ประเทศพวก
ใช่
ค่ะ
นี้
ปล้นประเทศ
ถูก ค่ะถูกต้องเลยค่ะ
ขายชาติ
ค่ะ เรื่องนี้เนี่ย ดี เอส ไอ เองก็เคยลงไปดูที่เกาะสมุยนะคะ อย่างที่ท่าน
ครับ
ท่าน ท่านรองพูดเนี่ย ก็คือว่า
ค่ะ
เขาบอกว่ามันมีกลุ่มค้ายาเสพติดข้ามชาติเนี่ยเข้า
ค่ะ
อืม
มาเนี่ยแล้วก็มาซื้อแบบคล้ายๆที่ท่านท่านรองว่าเนี่ยนะคะก็คือมีคนไทยเนี่ย
ครับ ฮะ
ค่ะ
ไป รับจ้างอย่างเงี้ยแล้วก็ถือครองเขาบอกว่าน่าจะเขามีเป้าหมายว่าภายในปีเท่าไหร่เนี่ยจะต้องได้สักห้าสิบหรือ
ครับ อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของภูเก็ตของสมุยเนี่ย
ครับ
โอ้โ
ฟังแล้ว
อืม
ฮ ตายแล้ว
ก็
สยองนะสยองสยอง
น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะคะ
เออนี่
เลยครับ
ค่ะ
นาก็จะไม่เหลือนะคะ
ไม่เหลือ
ค่ะ
พ่อ
ไม่เหลือแน่นอนครับ
ตะวันออกกลางจะมากว้าน
ค่ะ
อ่าเอาเอาเอาตะวันออกกลางเนี่ยมันยังประเทศใหญ่
ค่ะ
เอาติดติดเราเนี่ยสิงคโปร์
ค่ะ
สิงคโปร์
เนี่ย
ค่ะ
เนี่ยกำลังเปิด
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
อาเซียนเนี่ยโอ้โฮ
เนี่ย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 
ค่ะ
เดี๋ยวมากันจะไม่มีที่ปลูกข้าวกินกันแล้วเราเราพวกเรา
ทำยังไงกัน ไม่มีต่อไปต้องซื้อเขาไงก็ดีแล้วล่ะได้ซื้อข้าวต่างชาติมาทานอ่ะก็โอเคอย่างบางที่เราไปดูเนี่ยไปถึงชาวบ้านชี้บอกเนี่ยบ้านเบคแฮม
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ เหรอ
อ่าค่ะ
อ่าบ้านเบคแฮมเบคแฮมก็ไม่ได้มีภรรยาเป็นคนไทยแต่มันบอกบ้านเบคแฮม
<laughs> วิกตอเรียสัญชาติไทยเมื่อไหร่ยังไม่ทราบนะ
เออมันซื้อได้ยังไงอ่ะผมงงเนี่ยเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เออ แก้ได้ไหมอาจารย์
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เอออาจารย์ศึกษาวิจัยมา
เออเออต้องต้องถามท่านอาจารย์ว่าแก้
ค่ะ
แก้ได้
ได้ไหม
จริงๆแล้วเนี่ยการแก้เนี่ยมันคงมีทั้งระยะสั้นระยะยาวระยะยาวที่ท่านรองพูดเนี่ยการเรื่องของจิตสำนึกเนี่ยนะคะอันนั้นเนี่ยจะทำยังไงซึ่งอาจจะดูพูดง่ายแต่ทำยากนะคะ
ไหมคะ มากเลยค่ะ
อืม
มากเลย อีกทางหนึ่งก็คือ กฎระเบียบแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐที่ท่านรองได้ได้พูดอยู่แล้วเนี่ย
อืม ครับ
ค่ะ
ฮะ
ที่จะร่วมกันดูแลตรงนี้เนี่ย โอเคเรากำลังจะเปิดประเทศนะแบบเปิดอย่างค่อนข้างจะมากด้วยการเป็น
ครับ
เอ อี ซีประชาคมอาเซียนในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เข้าใจแหละกระแสโลกที่มันจะต้องหมุนเวียนปัจจัยอะไรต่างๆเนี่ย
อืม อืม
ค่ะ
แต่ทีนี้เนี่ยเอ่อเรื่องที่ดินเนี่ยมันมีมิติที่มากกว่าเรื่องของเศรษฐกิจคิดว่าอย่างนั้น
อ
อืม
นะฮะมันมีเรื่องของความเป็นประเทศอธิปไตยอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดเสรีเนี่ยมันต้องน่าจะเอ่อเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ยังพอพอได้นะฮะแต่ว่าคิดว่าเรื่องของที่ดินเนี่ย
า ค่ะ
การการเปิดเนี่ยมันคงจะต้องทำเป็น ระยะระยะโดยเฉพาะเรื่องของเอ่อเข้าใจว่าต่างชาติเนี่ยเข้ามาอยู่ตอนนี้เนี่ยอย่างอย่างอย่าง งานวิจัยของท่านอาจารย์ท่าน ผู้ตรวจการแผ่นดินใช่ไหมฮะท่านศรีราชาที่ได้ออกข่าวไปเมื่อเร็วๆนี้ว่าประมาณร้อยล้านไร่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
ที่ดินประเทศไทยเนี่ยสามร้อยยี่สิบล้านไร่นะเป็นที่ของป่าสงวนสักประมาณร้อยไร่
อืม อืม
เหลืออยู่ของเรา
เศษเนี่ย
เหลือนิดเดียว
เป็นร้อยไร่ ร้อยล้านไร่เท่านั้นเอง
ทีนี้เนี่ย
เท่านั้นเอง
ถ้าถ้าอย่างนั้นเป็นจริงซึ่งดิฉันคิดว่าก็มีแนวโน้มที่ใกล้เคียงเนี่ยนะคะ
โอ้น่ากลัวอืม อืม อืม
โอ้ยคนไทยมีสักไร่ยังหา
ตรงนี้เนี่ย
อืม
ยากเลยนะคะเนี่ย
นะคะ คิดว่าเรื่องของประมวลกฎหมายที่ดินประมวลกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องคงจะต้องมีการมา
นี่อะ ครับ นะ มัน
รื้อฟื้นสังคายนา
ทบทวนอืม
มันจะ
กันใหม่อย่างกว้างขวาง
มันจะแก้ได้ไหมครับเพราะเพราะ
นะคะ
กฎหมายเราช่องโหว่มันเยอะนะอาจารย์ครับ
ถูกต้องค่ะ
มันแต่อย่างแต่อย่างที่อาจารย์ว่าคือจริงๆกฎหมายดีแค่ไหนถ้ามันมีนักกฎหมายไทยไปชี้ช่อง
ใช่ นี่อ่ะเนี่
ค่ะค่ะ
เนี่ย
ยแหละไม่
ค่ะค่ะ
ไอ้นี่ตัวดี
คนอื่นเขาจะรู้
ค่ะ
ขายชาติตัวดี
ได้ยังไงนอกจากคนของเราอะล่ะไปชี้เนี่ยเนี่ย
ใช่ค่ะไปชี้ช่องเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
อืม
จิตสำนึกไม่รู้จะสร้างไงนะพ่อ
อืมลำบากลำบาก
<laughs> คือ ถ้า
<chuckles>
พูดง่ายแต่อาจจะต้องเป็นเรื่องระยะยาวแต่ก็ไม่ทราบว่า
โอ้โหระยะยาวครับ ต้องยาวครับ
นะคะเป็นเรื่องของ
นะ
เรามาช่วยกันดีกว่าค่ะพ่อ
ระยะยาว
อ่า
หาทางสร้างจิตสำนึกคนไทยให้ตระหนักนี้
ใช่เรื่องจริงนะเห็นด้วยเห็นด้วยจริงๆแม่
นะ หรือทำพิธีสาปแช่งตรงนี้ไหมพ่อ คนที่ทำอะไรไม่ดี
เดี๋ยวนี้คนมันไม่กลัวบาปแล้วเดี๋ยวนี้ถ้ามันกลัวบาปประเทศชาติเราไม่วุ่นวายอย่างเงี้ย
ไม่กลัว เออไม่เขาไม่กลัวลูกหลานเขาไม่มีที่อยู่หรือไปหรือไปใน
เออ
ค่ะ
อนาคตนะคะอันนี้เราฝากเป็นประเด็นให้ช่วย
ค่ะ
ใช่
คิดช่วยทำกันไว้โดยพ่อรองนะครับกับท่านอาจารย์สิริพรด้วยวันนี้ขอบพระคุณพ่อรองขอบพระคุณ
ครับผม
ค่ะ
อาจารย์
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากความฝากกำลังใจให้แม่ทุมด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะค่ะ
ขอให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
หายเร็วๆให้แข็งแรงเร็วๆด้วยละกันค่ะเอาเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันปิดท้ายที่ทางข่าววันนี้มีอะไรน่าสนใจวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีครับ เพื่อนๆเคยสงสัยหรือสังเกตกันบ้างไหมครับว่าการหาวนั้นสามารถเกิดขึ้นได้อย่างไร และพฤติกรรมการหาวนั้นสามารถติดต่อกันได้ การหาวเป็นการหายใจลึกๆวิธีหนึ่ง เพื่อที่จะเอาก๊าซออกซิเจนเข้าไปในร่างกายให้มากๆ ถ้าร่างกายคนเราได้รับออกซิเจนน้อยกว่าที่ต้องการขนาดนั้น จะเกิดการหาวขึ้นเองเพื่อปรับตัว ส่วนใหญ่คนเรามักจะหาวเวลาที่เรารู้สึกง่วงนอน แต่เวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยมากๆ อาการหาวก็สามารถเกิดขึ้นเองได้เช่นกันครับ ได้มีนักวิจัยชาวอิตาลีได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมการหาวต่อๆกัน โดยตั้งสมมุติฐานว่าการหาวสามารถชี้วัดถึงความสัมพันธ์ของคนเราว่ามีความสนิทสนมกันแค่ไหน และเป็นการแสดงความรู้สึกร่วมกันระหว่างคนแต่ละคนอย่างไร และจากการศึกษาพบว่าการหาวต่อกันเป็นทอดๆ มักจะพบมากในกลุ่มคนที่เป็นคนในครอบครัวเดียวกัน รองลงมาคือกลุ่มเพื่อน และพบน้อยที่สุดในกลุ่มคนรู้จักและคนแปลกหน้า โดยระยะห่างของการหาวต่อ สามารถบอกว่าสนิทกันแค่ไหน ถ้าหาวต่อเร็วก็สนิทมาก ถ้าหาวต่อช้าก็สนิทกันน้อย ก่อนหน้านี้มีการศึกษาพบว่าการหาวจะทำให้เลือดไหลเวียนขึ้นสมอง สามารถช่วยคลายความเหนื่อยล้าได้ แต่ไม่มีใครอธิบายได้ว่าทำไมคนเราถึงหาวติดต่อกันครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับเรื่องราวน่ารู้ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ ครั้งหน้าผมจะนำเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากเพื่อนๆ ติดตามกันได้ในครั้งหน้าชัยพล ป้ามณี สวัสดีครับ
วันนี้ต้องติดตามกระทรวงพลังงานจะรายงานสถานการณ์ราคาพลังงานต่อที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนประชุมที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีรัฐบาลจะมีพิธีต้อนรับนายกรัฐมนตรีแคนาดาอย่างเป็นทางการที่ทำเนียบรัฐบาล
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย